ปวดทีปวดบ่อยปวดเป็นประจำต้องกินยาตลอดเลยห่างจากยาไม่ได้เลยทานยาวันเว้นวันนะคะใครที่เป็นไมเกรนหรือว่ามีอาการเครียดสะสมจากงานแล้วจนทำให้ปวดหัวไมเกรนตุ๊บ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 หรือว่าปวดหลังบริเวณท้ายทอยคอบ่าจนทำให้ไมเกรนขึ้นนะคะอยากให้หยุดฟังคลิปนี้นะคะตอนนี้นะคะเขาเลิกทานยากันแล้วค่ะทานยาบ่อยไม่ดีนะคะทำให้ตับของเราเนี่ยทำงานเยอะแล้วก็ไม่รู้มันจะไปสะสมตรงไหนหรือเปล่าใครที่ต้องทานยาแก้ปวดบ่อยๆนะคะควรระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงเลยนะคะตอนนี้นะคะเรามีนวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่เป็นไมเกรนหรือว่าปวดหัวบ่อยๆนะคะเป็นลูกกลิ้งสูตรสำหรับคนเป็นไมเกรนโดยเฉพาะนะคะตัวนี้นะคะคิดค้นมาเพื่อคนเป็นไมเกรนนะคะแล้วก็ใช้ความเย็นในการบรรเทาอาการปวดค่ะตัวนี้นะคะทาทิ้งไว้บริเวณต้นคอบ่าไหล่ทิ้งไว้ สองถึงห้า นาทีนะคะอาการไมเกรนของคุณจะดีขึ้นเลยไม่ต้องทานยาเลยนะคะเทคนิคของเขาง่ายๆนะคะคือการเปิดฝาออกมานะคะแล้วก็ตรงไหนที่มันตึงมันปวดนะคะทาไปได้เลยค่ะบริเวณคอไหล่หรือว่าท้ายทอยของเรานะคะตรงขมับก็ทาได้นะคะส่วนมากแล้วเวลาปวดหัวมันจะปวดหลังๆปวดทั่วๆตรงท้ายทอยขมับแล้วก็ตรงหน้าผากตรงนี้นะคะถูไปได้เลยค่ะตัวยาของเรานะคะซึมไวมากๆแล้วก็ตัวนี้นะคะใช้นวัตกรรมในการในความเย็นนะคะในการบรรเทาปวดนะคะตัวนี้ทาทิ้งไว้แบบไม่ต้องนวดเลยหรือว่าถ้าใครมีเวลานะคะทานวดทาถูไปได้เลยนะคะตรงนี้ถูเบาๆก็พอค่ะแล้วไม่เกินห้านาทีนะคะความเย็นจะออกฤทธิ์ให้ความเย็นไปเลยแล้วก็ช่วยคลายปวดได้ตรงจุดซึมลึกลงไปถึงกล้ามเนื้อเลยนะคะใครที่มีอาการปวดบ่อยๆหรือว่าเอ่อต้องกินยาบ่อยๆแนะนำมากตัวนี้ค่ะ